คุณยศวัฒน์มาไพศาลสิน
ครับกับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพผมยศวัฒน์มาไพศาลสินสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคภูมิใจไทยเขตที่สามอำเภอธรรมกาอำเภอพนมทวนจังหวัดกาญจนบุรีครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะหารือผ่านท่านประธานสภาไปยังรัฐบาลครับ ผมจำได้ครับตั้งแต่ผมหาเสียงมาจนกระทั่งได้รับตำแหน่งเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนนะครับสิ่งที่ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านโดยเฉพาะชาวไร่และชาวนามาโดยตลอดนั่นก็คือราคาพืชผลทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นราคาอ้อย และที่สำคัญก็คือราคาข้าวนะครับที่ผ่านมาว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็ยังไม่เป็นที่พอใจแต่อย่างไรก็ตามครับปฏิเสธไม่ได้ที่พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ของผมส่วนใหญ่นะครับทำเป็นชาวนาแล้วก็วันนี้นะครับผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน หนักกว่าเดิมครับตรงที่ ราคาพืชผลนะครับโดยเฉพาะราคาข้าวไม่ดียังไม่พอ ทางกรมชลประทานนะครับโดยโครงการส่งน้ำบำรุงรักษานะครับส่งน้ำเนี่ยของสองพี่น้องซึ่งกำกับดูแลควบคุมการส่งน้ำให้กับพี่น้องชาวนานั้นมีหนังสือออกมานะครับก็คือในเรื่องของไม่สนับสนุนการส่งน้ำเพื่อการเพาะปลูกข้าวนาปรัง เพราะฉะนั้นครับที่ผ่านมานั้นชาวนาเจ็บช้ำพออยู่แล้วและวันนี้ถ้าไม่มีน้ำให้เขาทำนะครับรัฐบาล กระทรวงนั้นบอกว่าไม่ได้ห้ามแต่ไม่ส่งน้ำไม่สนับสนุนนั้นผมจะถามทางรัฐบาลนะครับฝากรัฐบาลไปว่าจะให้พี่น้องชาวนาทำอะไร นะครับขณะเดียวกันผมได้อภิปรายเรื่องงบประมาณนะครับเมื่อปีอภิปรายงบประมาณในส่วนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้รัฐบาลนั้นเล็งเห็นถึงความสำคัญในการบริหารจัดการน้ำในฤดูแล้งครับน้ำไม่มีใช้แต่ในฤดูฝนครับน้ำกลับท่วมพื้นที่ตามภาพดังที่ผมจะได้นำเสนอครับจึงฝากท่านประธานสภาไปยังรัฐบาลและส่วนงานที่เกี่ยวข้องครับขอบพระคุณครับ